มันทำคลิปกันต่อคุณผู้ชม ถ้างานแบบนี้นะครับ ถ้างานแบบมันเอียงไปเอียงมาแบบนี้นะครับ แบบเราจะปรับเอียงอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ย เอียงลงต่ำแบบนี้ขึ้นสูงอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นกล้องเจ้ากิมบอลอย่างนี้ ไม่ผ่านเลยครับ ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่เข้าท่าเลยครับ มันไม่เวิร์ก ผมลองทำแล้ว โอ้โห มันหนักหัวอย่างนี้ครับ แล้วก็มันก็ เดี๋ยวมันก็ส่ายไปส่ายมา มันไม่นิ่งครับ ผมก็เลยมาเปลี่ยนไอ้แบบธรรมดานี่คุณผู้ชมนี่ หน้าตาธรรมดาแบบไหนนะคุณผู้ชมมาดูครับ ดูขาตั้งกล้องเทคโนโลยีชั้นสูงกับเทคโนโลยีแบบพื้นๆ ดูครับ ดู เดี๋ยวผมแกะก่อนนะ แบบนี้ครับ อันนี้ครับ แบบนี้นี่ นี่ครับ แบบพื้นๆ แบบนี้ เราสามารถปรับอย่างนี้ได้ในคุณผู้ชมนี่ครับ อย่างนี้นะ หมุนพวกนี้หน่อยแล้วก็ปรับอย่างนี้แล้วฮะ นี่ครับ อันนี้ก็ไม่ต้องตึงมากนะครับ ไอ้ขานี้ออกหน่อย ไม่ต้องตึงมาก ให้มันหลวมๆ นี่ นี่ปรับอย่างนี้ แม่ เจ้ากิมบอล เอาว่าจะโชว์กิมบอลให้สวยๆ หน่อย ไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม มา เอามาดูครับ วันนี้เราจะใช้ชีวิตแบบง่ายๆ ครับ นี่ชีวิตวันนี้เราอยู่ได้ 20 บาทนะครับ ในปลา ไอ้ปลาเขาเรียกปลาสบะครับ มาซื้อ ไม่ได้ซื้อตลาดในเมืองนะครับ มาซื้อแถวๆ บ้านนอกบ้านนาที่อำเภอเวียงสานะ ไอ้ตัวใหญ่ ไอ้ตัวใหญ่เหมือนกัน ดูครับ ดูมือผมนี่ครับ นี่ 2 นิ้วนี่ นี่เรา 20 บาท เรา ชีวิตเรารอดแล้วครับ เราก็จะมาย่างครับ แต่ถ้าถามว่ากินได้ไหม ได้ครับ เพราะเขานึ่งมาแล้วนะครับ เขาเรียกเหมือนปลาทูนึ่งเนี่ยฮะ เราจะมาย่างกันให้เขาอุ่นหน่อยๆ ครับ เอามาดูกันเลยครับ นี่เราปรับใช้กล้องแบบนี้เข้าท่าครับ ใช้ขาตั้งกล้องแบบนี้นะครับ แบบอัตโนมือนี่นะครับ ผมว่ามันใช้คนละอย่างนะครับ เวลาเราใช้งานที่ว่า อีกว่าใช้งานที่มีความละเอียดสูง มันต้องใช้ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ความละเอียดสูงแบบนี้นะครับ ใช้ตัวนี้โอเคเลย เราไม่ต้องให้ใครมาหมุนกล้องไปมาไปมาอย่างนี้ได้ครับ แต่ต้องหน้าตรงนะครับ แต่ถ้าเราโยกขึ้นโยกลงตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ ตัวนี้มันต้องนิ่งๆ นะครับ แบบหน้าหมุน หมุนข้างหมุนนี่โอเคได้ครับ แต่ถ้าขึ้นลงขึ้นลงไม่ได้แล้วครับ ขึ้นลงแบบนี้นะครับ ไม่ได้นะ ไม่ลงแบบนี้ไม่ได้นะครับ สู้อัตโนมือไม่ได้ครับ แบบนี้สบายกว่านะครับ นี่เราจะทำเป็นฝอยครับ เพื่อเราจะจุดไฟนะครับ เราจะจุดไฟกัน น่าจะพอแล้วเนาะครับคุณผู้ชม ขนาดนี้ก็พอแล้วครับ เนี่ย นี่ท่อนไม้แบบนี้นะครับ คุณผู้ชม มีประโยชน์ครับ นี่ท่อนไม้แบบนี้ครับ เก็บไว้นะครับ ถ้าเขาแห้งจัดๆ นี่ดี เป็นไม้สักนะครับ ไม้สักนี่ท่อนแบบนี้ เก็บไว้ครับ ได้ประโยชน์เยอะนะคุณผู้ชม เอาทำเป็นฝอยเนี่ยนะครับ เอาทำเป็นฝอยไม้คำสำหรับเอาไว้ดัง เอาไว้สุมถ่านนะครับ เก็บไว้ครับ เรามาดูกันครับว่าเราทำกันอย่างไรนะครับ อันนี้ไปก่อนครับ นี่เรามี วันนี้เรามาครบนะครับ มีของย่างอย่างนี้ครับ คุณผู้ชม ถ้าเป็นขาตั้งกล้องแบบนี้นะครับ เราสามารถสต็อปได้นะครับ เพราะว่าใช้เวลาเยอะเราสต็อปได้นะครับ แต่ถ้าเป็นกิมบอลสต็อปไม่ได้ครับ นี่เราจะลองสต็อปนะครับ เพื่อเซฟเวลานะครับ นะครับ คุณผู้ชม <laughs> นี่ครับ ในการสต็อปคลิปนะครับ สามารถสต็อปคลิปแบบนี้ได้ครับ เราก็ประหยัดเวลา จุดรอจนกว่าไอ้เจ้าเตาถ่านเขาจะติดไฟให้สีแดงๆ ก่อนครับ นี่เราก็ได้ปลามาแล้วครับ นี่ครับ นี่ใช้ชีวิต 20 บาทอยู่ได้ครับ <laughs> มื้อนี้ครับ มื้อละ 20 บาท <laughs> เอา นี่ครับ เราก็สามารถที่เอาไปย่างเลยครับ นี่ อ้าว เดี๋ยวหาอะไรมาพัดก่อนครับ เพราะว่า ไอ้เตาถ่านมันใช้เวลาเยอะคุณผู้ชม นี่ กว่าเขาจะติดก็นู่นนะครับ ใช้เวลาเป็น 20 นาทีนั่นนะครับ แต่ถ้าเป็นปลาทูราคาตัวขนาดนี้ไม่ได้นะครับ ปลาทูนี่ก็จะแพงครับ ปลาทูก็นู่นละครับ 40 บาทคุณผู้ชม เนี่ยตัวก็ใหญ่กว่านี้นิดหน่อยนะครับผู้ชม ไม่ถึงกับใหญ่มากครับ ในตัวปลาซาบะในตัวนี้ก็ประมาณสัก 1 ขีดได้ครับคุณผู้ชม เอา เดี๋ยวรอให้เขาสุกก่อนนะครับ โอ้ ปลาซาบะเรา อ้าว โอเคครับ เขาได้ที่แล้วครับ ถามว่าสุกไหม คือเขาสุกมาแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาอุ่นให้เขาเกิดความร้อนเท่านั้นเองครับ แล้วก็พอดูครับ โอ้โห ไฟเหลือเยอะแล้วครับ ดู <laughs> เอาวางไว้ครับ ไฟเหลือเยอะแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราหาที่ไว้ก่อนครับ เรามาล้างนี่ก่อนครับ ล้างใบไม้ครับนี่ครับ เพราะว่าล้างเอาฝุ่นออกครับผู้ชม เอาวางไว้ก่อนครับ วางไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะ อันนี้นะครับ เป็นใบไม้นะครับ เราล้างเอาฝุ่นออกครับคุณผู้ชม เรียบร้อย ล้างเรียบร้อยครับ ล้างเอาฝุ่นออกเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปปูพื้นครับ เดี๋ยวเราไปเอาปลาซาบะมาก่อนครับ คุณผู้ชม เราล้างมือครับ <laughs> ถึงเวลาเรากินข้าวครับ เพราะว่าคุณผู้ชม เราอายุมากเราก็ต้องมีน้ำครับ นี่คือแก้วน้ำผมครับ นี่ โอ้ จิบน้ำก่อนฮะ นี่กระป๋อง <laughs> กระป๋องเครื่องดื่มครับ เรามาตัดให้เหลือครึ่งนะครับ แล้วก็นี่ปลาซาบะ เราได้มาแล้วครับ โอ้ สุดยอดงานนี้ อ้ยอ ถ้ากินอาหารพวกเป็นปลาเนี่ย ถ้าผมไม่ได้ใส่แว่นเนี่ย ผมกินไม่ได้ครับ <laughs> กลัวก้างติดคอ <laughs> อย่างนี้มันมองเห็นหน่อยครับคุณผู้ชม แล้วก็จะให้ เราไม่กินก่อนครับ เราให้เจ้าที่เจ้าทางกินก่อนเราครับ ถ้าอยู่ในป่าในเขาเราก็ให้เกียรติเจ้าป่าเจ้าเขาครับ เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อให้เราทำงานประสบผลสำเร็จ แล้วก็ขอให้เราสุขภาพแข็งแรงครับ ปลอดภัยในการทำงานนะครับ เชิญนะครับ เอาไปกินข้าวกินปลา แล้วเราก็ เสร็จแล้วตัวเองก็กินข้าวได้เลยครับ โอ้ พอดีเจ้าตูบผมกินข้าวไปแล้ว นี่ครับผม ข้าวเหนียวมาด้วยครับผู้ชม นี่ข้าวเหนียว โอ้ นี่ดูก้างดู นี่ครับ นี่ก้าง <laughs> ก้างปลาครับนี่ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห ถ้ากินเข้าไปสิครับ โอ้โห ติดคอเลยครับเนี่ย คุณผู้ชมครับ ถ้าเฮาไปแหน่คนเดียวเนี่ยครับ อาหารก๋านกิ๋นแบบนี้ก็ถือว่าเลิศ เลิศหรูสำหรับคนอยู่ในป่าในดอยแล้วครับคุณผู้ชม นี่ ดูก้าง <laughs> ก้างเยอะเหมือนกันฮะ ต้องระมัดระวังครับ เวลากินพวกปลาตามป่าตามเขานะครับ เราค่อยๆ กินครับ เพราะว่าจะมีก้างเหมือนกันครับ ก้างเยอะ <laughs> กินไป ข้าวเหนียวนี่ข้อเสียอย่างครับ เวลาตอนที่เขาอุ่นๆ เนี่ยคุณผู้ชม เขาก็จะอ่อน แต่เวลาถ้าเรามาอย่างนี้ ถ้าเกิดเขาโดนอากาศโดนความเย็น เขาจะแข็งมาหน่อยครับ นี่ครับ มันจะกินยากครับ <laughs> มันกินยาก แต่ถ้าให้กินง่ายต้องพกอะไร เอาข้าวสวยมานะครับ เขาเรียกข้าวอะไร ข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเจ้า ข้าวสวยนะ ข้าวสวย ไม่ใช่ข้าวเหนียวเนาะ ข้าวสวย ข้าวสวย ข้าวหุง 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 จะว่าข้าวเจ้ายัง ข้าวเจ้ามาอีกประเภทหนึ่ง ข้าวเจ้ายังไม่ได้หุง <laughs> แต่ว่าข้าวหุง คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะกินต่อนะ เดี๋ยวคงจะล่ำลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้แหละครับ คงจะล่ำลาพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านไว้ตรงนี้แหละครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สำหรับการใช้ชีวิตอยู่ในป่าในเขาแบบนี้ครับคุณผู้ชม ก็บ๊ายบายครับ